สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกันอีกเช่นเคยเด้อค่ะ กับช่องบ้านนอก คอกนา สำหรับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศการกินหญ้าของวัวในคอกนะคะ หน้านี้เป็นหน้าฝนเนาะ ฝนก็ตกดุนะคะ เฮ็ดให้หญ้าในนาในคันแทนานะคะ งามหลายงามเร็ว มื้อนี้ก็เลยได้ไปตัดหญ้านะคะ นำคันแทนามาให้เพิ่นกิน เป็นการเสริมหญ้าที่เราปลูกอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับแม่ลูกคู่นี้นะคะ แม่ก็คือแม่ดอกฝ้ายเนาะค่ะ ลูกก็คือน้องกำไลนะคะ น้องกำไลได้ประมาณห้าเดือนนะคะ เพิ่นยังบ่หย่านม ยังกินนมแม่อยู่นะคะ แม่ก็ให้กินอยู่เนาะค่ะ ส่วนแม่ดอกฝ้ายนะคะ ตอนนี้ เบิ่งลักษณะการกินหญ้าของเพิ่นนี่ก็คือแบบ จั่งใดล่ะ กินแบบภาษาบ้านเราก็สิว่าสวดรวดเนาะค่ะ มุดซ้ายมุดขวา กินคือจั่งบ่ทันใจเจ้าของจั่งซี้นะ กินเก่งกินหลาย สิญาดฮอดลูกกินเด้อค่ะ เบิ่งลางเที่ยนี่ ไปหม้นไปแหย่ลูก เป็นหยังเพิ่นค่อยกินหลาย ค่อยกินฟ้าวแม่นบ่ เหตุผลก็คือ หนึ่ง เพิ่นต้องให้นมน้องกำไลนะคะ สองก็คือตอนนี้เพิ่นได้ผสมติดแล้วนะคะ ผ่านไปสองรอบแล้ว เพราะฉะนั้นเพิ่นก็ต้องการอาหารหลายเป็นพิเศษ ก็เลยออกมาอย่างที่เห็นแหละค่ะ ลักษณะการกินหญ้าของเพิ่น มุดซ้ายมุดขวา หาหญ้ากิน กินหม้องนี้หม้องนั้น ย้านผู้อื่นมาญาดจั่งซี้แหมค่ะ ฟ้าวกินเอากินเอา เลาคือสิหิวแรงเนาะเบิ่งทรงนี่เนาะ กินเป็นตาแซ่บเอาร้ายแม่ดอกฝ้าย พู้นไปอีกแล้ว ไปหม้นลูกอีกแล้ว ประมาณนี้ล่ะค่ะ ถ้าแม่นคนก็สิเอิ้นว่าแม่ลูกอ่อนเนาะค่ะ แม่ลูกอ่อนที่ให้นมลูกเนี่ย ก็ต้องการสารอาหาร ต้องการอาหารหลายหลายนะคะ เพื่อสิได้ไปผลิตน้ำนมนำ ไหนสิมีสารอาหารที่แบ่งไปให้ลูกอยู่ในท้องอีก เพิ่นก็เลยต้องกิน กิน กินหลายหลายค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะเป็นวัวสาวแม่ต้นทุนเนาะค่ะ ลักษณะการกินก็สิคือจั่งผู้สาวล่ะค่ะ ค่อยค่อยกิน บ่ฟ้าวบ่ฟั่ง กินไปเรื่อยเรื่อยนะคะ ใจเย็นเติบอยู่ค่ะ ก็สิกินแบบผู้ดีนะคะ ละเมียดละไม ค่อยค่อยหยำกิน บ่ต้องห่วงว่าผู้ใดสิมาญาดหรือเปล่า ลักษณะเพิ่นคือสิแม่นยุงหรือว่าแมลงวันมากวนเนาะค่ะ ลักษณะเพิ่นนี่กวัดแกว่งอยู่จั่งซี้เนาะ อ่า อันนี้เป็นวัวตัวใหม่นะคะ ชื่อว่าน้องใหม่ เป็นวัวไทบ้านเราธรรมดานี่ค่ะ ตัวน้อยน้อย ตอนมาใหม่ใหม่เพิ่นก็กินบ่ทันได้เก่งปานใดเด้อค่ะ แต่ตอนนี้ได้สองเดือนกว่าแล้วก็รู้สึกว่าผิดหูผิดตาไปอยู่ค่ะ กินหญ้าเก่งขึ้นก็โตใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอยู่ ก็เป็นวัวบ่ทันได้ผสมคือกันเด้อค่ะ บ่ทันได้ขึ้น บ่ทันได้ฮอดเวลาของเพิ่น ก็เลี้ยงไปเรื่อยเรื่อยค่ะ คอยสังเกตอาการเบิ่งว่าสิมีอาการพร้อมที่ผสมมื้อใด ก็สังเกตไปก่อนค่ะ ตอนนี้ก็ให้อาหารให้อุดมสมบูรณ์ไปก่อน อันนี้ก็กินบ่ฟ้าวปานใดเนาะค่ะ กินไปเรื่อยเรื่อยแมงก็คือสิกวนเพิ่นแล้วล่ะค่ะ เพิ่นกระดึกกระดึกอยู่นี่ หางก็คอยปัดคอยไล่แมลงเนาะค่ะ ปากก็คอยหยำกิน นี่ค่ะสาวน้อยของเราน้องกำไล น้องกำไลสาว เอฟ หนึ่ง เนาะค่ะ เป็นลูกของพ่อ ที เค ศูนย์สองศูนย์ ผสมกับแม่ดอกฝ้ายนี่ค่ะ ผสมหลอด ตอนนี้เพิ่นได้ห้าเดือนแล้วค่ะ ว่าสิลองใส่เมาให้บ่ทันได้ใส่อยู่ แต่เพิ่นก็ผ่านการเฮ็ดเขามาแล้วค่ะ เป็นงัวที่มีเขา ผ่านการ การทำเขามาแล้ว ลักษณะการกินก็คือจั่งเด็กน้อยล่ะค่ะ ค่อยค่อยกินไป เพิ่นยังกินนมแม่อยู่นะคะ แต่ แต่ก็เริ่มสิให้ห่างแล้วค่ะ เพราะว่าแม่ก็มีน้องใหม่แล้วเนาะ อยู่ในท้อง สิไปญาดแต่นมนำแม่กินก็สิบ่ไหว ก็สิ แม่ก็สิเฮ็ดให้ลูกห่างห่างนมแหน่ค่ะ บ่ค่อยให้ตามใจคือแต่ก่อน แรกแรกนี่เพิ่นหิวตอนใดเพิ่นก็ได้กินเนาะ แต่ตอนนี้เพิ่นเริ่มใหญ่แล้วได้ห้าเดือนแล้ว แม่ก็สิให้ห่างนมแหน่ค่ะ แต่ก็ยังให้กินอยู่ล่ะค่ะ แต่ก็สิห่างห่างแหน่ แซ่บบ่น้องกำไล กินไปเรื่อยเรื่อย ยังกินบ่เก่งส่ำตัวใหญ่ใหญ่เนาะค่ะ กินไปตามพัฒนาการของเพิ่นน่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สิมีข้อฝากพี่น้องอยู่ก็คือว่าในการไปเกี่ยวหญ้าธรรมชาติเนาะค่ะ เราต้องมั่นใจว่าหญ้านั้นนะคะบ่มีการฉีดพ่นสารเคมีต่างต่างเนาะค่ะ ถ้าสิให้ดีก็ควรสิเป็นหญ้าในนาของเจ้าของเนาะค่ะ เพราะว่าเราสิได้รู้เนาะค่ะว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า แต่ถ้าจำเป็นต้องไปเกี่ยวนาผู้อื่นนะคะ ก็ต้องถามเจ้าของนาเพิ่นให้แน่ใจเด้อค่ะ ว่าเพิ่นได้ใช้สารเคมีอิหยังบ่ ถ้าเราสุ่มสี่สุ่มห้าไปเกี่ยวเอานาเพิ่นโดยที่บ่ถามนี่ค่ะ ถ้าเกิดมันมีพวกสารเคมีสารตกค้าง มันก็สิเป็นอันตรายกับวัวของเราเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ